Cái mà lò lì Đi qua mà lò lì Mà mà lò lì Nè đồ cơn lần sẽ bom mẹ ta sự là sự thật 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 sự sẽ sự thật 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 sự กนมูอยพ่อแม่พอนาตาสูพัสตนาพัสมืแก่เนนไ่ชอบราเนนข้นาเอาตัวพูดอาใจนอน้อมเอี่วมาล้อเลียปจูปีอ่อนนะเป็อกันวะแต่เลยนพามาลองบ้างรู้จังพ่อแม่สญญาบุญแม่ดาจงาแล้วกูอยาก พื่อคือดอเพื่อฆาในเพื่อบานดูลอพือคายู่อุะกือออุมืออุกกาเดตันึอการอะลโอคีกาเดตักต้อะการอะเสงอคกกาเดรพืลัเกออะการอะยงอคีกาเดแมที่เราอะการออแกอคีกามีเอัซเอาท่าเลย ลลีในอาดูพูดไหมมาหน่อมีเช็ดทอดในอาแก่เธอนาดีนาชีอนาดีนาชีเตอรสุกเกอร์สะเก็ดนาเดพอมีเกษเกอร์สะเก็ดตะพีตะมาเนี่ยเราพาซาแค่เลยมอาดูแพรสู้เดิมอาดูแพรสู้หลัง ูเชงกันละที่รอดน่นีอัตรูราตาจะแกเธอแวชื่อแกก็ลอเอาสออกเธอสเยีจะสกเลยของมาแกหมูอูแล้ยพออเมพอตาพัสเตร์พัสเอร์เหวอเตอนะแรอชอรอเตอนะรอทนะอันตรูรานอบลออ่มาลอลี มาจูกพี่อ้อาเปล่กไว้กันเลือดน้ารอนบุเมสิญาบูเวดางูกะอตก็คุย่าพอเพื่อดรกเพื่อกนในเมือบาตูนหลอ ตัวกาโอตมืออกาเตันเอตกาโอ้ตโลนัโอ้ขกาวตินตโตกาโอตเสนอการะโอตกาโอตัย่โอ้ขกาเนิโอตัก้าโอตักอกาซบเลอนะทาเอาสมชาตอเลยานาพมาานาพมาลืมลูกลืมเมียอชนเล เนอาบพีนอกน,กนน,นอเกนพนเนมาเนสาบพีนอกนเนตาพีตมาเรวกว่านี้เนอเนพกนกัเลมาลออเจตเอ,อนักกัละชอสุโจเะอาสีนาขอมือนี้ฮะตาพีตมาเน,นอมาลบาเนตกยกินเนพนมาเนพนมานมาตน,นาดูมาเมื่อหาห,าห,าหดเนเกคือตาเอ็ร เน้อพนเมาเน้ผูอ so สีวอ๋อยก็ผัดเงินนาวิเกนอโคเน้อพนเมาน้กษสาคือตาดเรื่องกอนนี้นเนืมานกระเลงกูมดเนื้อตัแกูเจอเนื้อมาอาบมันเนเกอรออนาจะลอกเกสีเนื้อพนอีเนื้อน้ำเล็กมาชีดีมันเดกเกอรแก่กินเล็กปากเก็บภาวเนื้อพนเนื้อมานกระสาคือตา เนตาพีตมาเนื้องนีเน่นพูนกัลมาโลอเจตโอนกัละชอสุโจนาวสีแล้วกมือเนี่ยตาพีตมานา้าถึงมาเลยวาเนื้อตาสักยเนเนื้อพนมาเนื้อพูเนมาานดูมามือหาลอดเนเน้แกคือตาเอลอนือพูนมาเนื้อพื้นสีอก็ย่ยผเืนาวี พเนี้อพู้นมานืกสากตาดเอาแม่พแล้วคนนี้เนี่นมานี่ก็เลยกกูมนเก็แงกูจะเนมาอาบมันเกอนฉันลอเกสิเนี้อูอีเนี่ยเนมล็ดปาชีดีมันเนกแกกลเก๋าวาเนี้พูมานกสากตาอา เอาชนะเอาปวามมงกันพพนะขอบคุณหลายหลายเอาเรเก้มาตาแล้วก็ชอได้ دة, ยังมาได้เลยก็ชองแน่ตามมือซ้าเลยก็ชอแน่นี่มาลง,งนี่มาเจะเลยก็ชองแน่นี่มาพน่นนี่มามาเลยก็ชองแน่เลือพน่นเหลือมาเลยก็ชองแน,น,น่ผูเชท่ยงชาญบงให้เธอแล้วนะก็นอาคืนนับหลาบนอนเกิดช่องอีดออาชาอาทีเอา ลงเนาินยอีพัก็เหาเดบลอะกลาเนนลาสนลาวานะกลาบอนลาเโคลาสนลาวานลาบอนะเเดตเขลุกีเตีปุเขาลินนะเขลีต้้ยซเตนนะุ้นพนักเดละคอมอฮัลโหลกนะฮัลโหละกช่อเดะกช่อดกช่อะเกชอเดะกช่ออกช่อะเกชอเดมืดแลนวมือดลเกช่อเดะยอละเกันช่อ ยังมาตันลช่อแดงตั้งมือล้ก็ช่อแดงเนี่มาโนเนี่าเจลกช่อแดงนี่าพนเนี่มามาลกช่อแดงเหลือพนเหลือมาแล้วก็ช่อแดงอาโซลกมดีเด๋ยมาาดเอกิชเชเวเชิรวนก็เสิร์พอสิี เพาเสเตินนะพเซมีอาตามือว่นาดูเราถทอนาเกชองทอระนาสีมา้อข้อที่เดินนะขค้อที่โกรกมาสีนะค้มาคึอนค้ดมาสีนะค้ดมาหน้าทนเลตาลุกตากรออ้อยชอนัะไเลยแกเลอินาลอเลแล้วทอนท่ลยอล่าแล้ทอนท่ทอนเกชเจาเิมาอาสีมา้อมุคเดินนะมุขคจูกบ้งเตินนะบจอกกบาสีนะปูโเดินแล้วโอปีสกอที่สงกอที ิบเตือนนะยิบมอไดั้นรนะแค่เราเตือนนะแค่เราเมื่อไงมาดัูกต้องโ้สิต้ชื่อหาตลอซ่งสากกิต้ชื่ออไวดีเลยนี่ย่อไดีเลยนี่ยตาเสักตาเสียวักตาเสัดตาเสยวัานะเก็ช่อแดงเกช่อแงเกิดช่อแดงเกิดช่อแดงเกิช่อแดมือโดนแล้วมือโดนแลเกิดช่อแดเยอะลเกดช่อแด

พ้อมเหอ่าเปิดเหมือนเดิเยาวาเนอเยวาครับอ่าเตนนากูสักหน่อยเนาะสองหพงไทยเลยเชินี้วัททยแลอ่าเยาวาเยาวาแม่พเหรอแม่โพเนี่ยคุณสุเมานน่อบเลยวะเนาอเล่นแหะจะใครเปินาสักมีแล้วูพี่กหมดเนาะฮะไมไม่ไม่ อ่เาแเมือแน่นนำโดยเอหน่อสิครับแม่โพศิลปินจันลีอำเภอลําพูนจังหวัดลำพูนเมื่อก่อนไม่มีสตางค์ตอนนี้มีสตางค์ดูผมไม่มีแล้วเนผมมีัตูสตางนี่ผมบอกค่อยมีอันนี้บอกค่อยมีสตางค์อะไรแต่มีไร่มีสวนเยอะครับขอผมไม่มีครับมีแต่หัวใจปักยอ ปากุญคือเลือกใส่เดียวกันนอเลือเนื้อเกดมมานเจอนิสานรอเปนนดศิลปินคนต่อไปนะขอเรียนเชิญพี่หนอแม่โพหนอเออนะับักกี้หนอดีเจดีเจกขาจดีเจจุ้ยนอแต่้ได้ผนอีกสักวิ่ขอจะีดีเจจุ้ยออถ่ายรูปเอฟซีขอถ่ายรูปกับเตนากูในดีเจ chú ý nào giờ cái đó cứ cứ rồi cứ cái nào nữa nào phải chỉ đi lên đi ta khai mỏ tiêm đi tên nào mỏ nó ta khai cái cha đâu mỏ bố phụ về bố lơ ủ gì lơ thà đỡ hè cái nào sẽ có nó thế này anh mỉm về đã lướt mướn gặp party bố phụ về phố mẹ cái đi soi cái thì lo sao nó cho mỏ anh นีจีรเปี่ยนป่อกาลยานอะเปี่ยนราาละสุนาตเตรเลอร์กเอน้รับคุศิลปินขอเรียนขอต้อนรับศิลปินครับผมใช่ญครับผมมีไม้ครับผมมีวผมกมด่้วครับอาไดครับนอตเตเลอร์เนาะนอตเตอเลอร์ก่เาอนกี่เอนกีเนกอ่ะกีเา bul So aku

Be good, take care. Nah, no, no, keep your the Pan, pan, na me, na get loe, loe. Me na han, no na

ရှိတူရလောမြမြလက်ရှိဝအူလောတလောပြဲရှိတူဒုက္ခနမဲ့လက်ကြလို့ပိမဲ့ဂျာလာဂျာ ໂລປີແມ່ຈາ o າຈາລາຈາຈາດໍຊາອອນລະເ o ກິນາຈາຈາຫາທາແມ່ເມດາດັດປະນາຈາຈານະນະ 就拉那妹就叫，叫叫叫伊拉，得得得拉，那妹得就那把我拉卡。

ตระเลบบลอสุดจรเทลทอจ้ฮาเวอสซูเมกโรที่อยากดดทโควิดโซูเมกโลเลบัตบลรอแต่ยุยานเราแต่ละทอเนาะกัน่าดูเปียวนะ สูงแม่กรธจ่อแวนและบาดเตะบล้อเปยอกก็เชอิดลอสาเดสนาพาโดลอบปรลิดูมาล้อมือถูจ่ออีและเธอพระฮี่มีแหววุสุกโลละเจิเละล้อ สเดาแววจอคำสีโตโดมือก็นอนละอาเกดอลจอจาสาแลสู่เลนิชิชแกสาแลออนลุทีเยดาคี้แลเดอนี่มอบมออาเอลจ่กมอกาพอนังเดเจก มอลลาสอแฮออันดานิเจอร์กเบเกจรอลาสูเวกีเมสูเมโกลกขอแค่ตาจะแม่บาเกโคคีสูเวกีแมเสยยืดูแลลทธีโกลสูมเสยยดูแลตาอต่อสูเม ฤด,ดูจออีลเปิา้ยไม่แวอสุกรออทิตแล,ล้วลจออลูที เสือแวจอกคับสตัวดมก็น,นอนละอาเกดูหลอจอจาสาแลสูแลนิมเชีกแกสาแลอลุทีแย่ดาแกแลเดอมมอมออาเอลอจโกมอกาพรนดนเนจก komal sa hai andane te go ala suwe ki mein su meh klo waha khata raja ki mein sajda lalaathi klo su mein sajda lala ta e to ขอบคุณทุกคนนะครับดับลือดับโผล่ก็ดึกก็การเนาะเมื่อพาร์ติเลือกท้าเลือกจีดับลือดับลือเดอดีเจก็ดึกก็การเนาะต้นนี่พาร์ทมีอสาเนาะเอาพี่เล็กเอ้ยพี่เล็กเดหลือเวลาอีกสิบนาทีเนาะอาที่สิบนาทีเนาะ